นางกนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเชิญชวนเดินทางท่องเที่ยวใกล้กรุง พร้อมทำกิจกรรมสนุกสนุกสไตล์สีสันตะวันออก ที่จังหวัดสมุทรปราการ เดินทางออกจากกรุงเทพเพียงชั่วโมงเดียว เริ่มต้นที่ชุมชนบางกอบัวตำบลบางกอบัวอำเภอพระประแดง สัมผัสวิถีชุมชน บางกอบัว ซึ่งได้รับรางวัล TTA รางวัลยอดเยี่ยมกินรีทอง ประเภทแหล่งท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำเพื่อความยั่งยืน และรางวัลดีเด่นกินรีเงิน สาขาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนเป็นชุมชนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สวัสดีค่ะ เกตค่ะ กนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วันนี้ค่ะ เราก็มาเที่ยวกันที่จังหวัดสมุทรปราการ ก็เป็นสีสันตะวันออก สีสันสวรรค์ใกล้กรุง เดินทางไม่ถึงชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ มีกิจกรรมดีๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มครอบครัวหรือว่าทั่วไปนะคะ มาได้หมดเลยจังหวัดนี้ มีอะไรดีๆ มากๆค่ะ ก็อยากจะแนะนำไปล่องเรือที่คลองแพค่ะ ก็จะเป็นบางกอบัวเป็นอุโมงค์จากที่แบบสัมผัสธรรมชาติ สูดโอโซนนะคะ แม้จะใกล้กรุงเทพนิดเดียว แต่ธรรมชาติแบบอุดมสมบูรณ์มากๆ และสามารถทำกิจกรรม DIY ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นผ้ามัดย้อม หรืออยากจะรักธรรมชาติช่วยกันเก็บขยะตามคลองที่เราล่องไปก็ได้ด้วยค่ะ และถ้ามีเวลานะคะ ก็อยากให้แวะที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการค่ะ อันนี้ก็อยู่ในคำขวัญของจังหวัดด้วย ซึ่งก็มีกิจกรรมของการแสดงต่างๆ ของสัตว์หลาย ๆ ชนิดค่ะ ก็มีทั้งจระเข้ มีช้างแสนรู้ นอกจากนั้นค่ะ ก็เหมือนเรามาเที่ยวมินิสวนสัตว์ เป็นสวนสัตว์ย่อมๆ ตรงนี้นะคะ ก็สนุกสนานกันไปค่ะ แล้วก็มื้อกลางวันนะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะ ที่ร้านอาหาร Chef's Table ร้านนี้ก็คือร้านขึ้นวัง มีเมนูอาหารที่เหมือนเป็นอาหารเป็นยาด้วย ในขณะที่เรามาสูดโอโซนธรรมชาติแล้วเนี่ยสูดอากาศบริสุทธิ์แล้ว เราก็มากินอาหารอร่อยที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจริง ๆ พอตอนเย็นสมุทรปราการเราก็ต้องนึกถึงอะไรคะ มาบางปู ชมนกนางนวล อันนี้เป็นย้อนอดีตจริง ๆ ค่ะ ความรู้สึกอ๋อย้อนอดีตอาจจะย้อนอดีตเฉพาะกับพี่นะคะ ที่อายุเท่านี้ก็คือมีความรู้สึกมาแล้วก็ได้สัมผัสอีกธรรมชาติป่าโกงกางอีกแบบหนึ่งที่มีนกนางนวลอพยพมาในช่วงนี้นะคะ เหมาะมากๆที่จะมาดูนกนางนวลแล้วก็กินอาหารอร่อยๆกันค่ะ กันที่สายลมบางปูค่ะ แล้วก็เจอกันใกล้ๆกรุงเทพสุขทันทีที่เที่ยวสมุทรปราการขอบคุณค่ะ
นี่คือตัวอย่างเส้นทางท่องเที่ยวแบบ One Day Trip จังหวัดสมุทรปราการ สุขทันทีที่เที่ยวสมุทรปราการ ปีใหม่นี้ใครยังไม่มี plan เที่ยวที่ไหน ขอเชิญชวนเที่ยว 9 จังหวัดภาคตะวันออก ได้แก่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทราและสมุทรปราการ มีครบทุกรสชาติ ขับรถเที่ยวได้ พร้อมทำกิจกรรมสนุกสนานรองรับนักท่องเที่ยวได้ทุกกลุ่มทุกวัย สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวภาคตะวันออกเพิ่มเติม ได้ทาง Facebook เที่ยวตะวันออกค่ะ